ต้องบอกว่าคนคนนี้ค่ะ ณ นาทีนี้เขาดังเป็นพลุแตกเลยนะคะ ลีน่าจังคุณผู้ชมคะ เห็นแบบนี้โอ้โห ชอบมากเลยไม่กลัวใครทั้งนั้น เท้าเอววีน เท้าเอวเหวี่ยงชี้หน้าด่าจนงานเข้าคุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ด่าจนนางเอกดังเนี่ยถึงขั้นต้องยกมือไหว้ขอโทษผ่านสื่อมาแล้วนะคะ ถ้าถามว่าเอ๊ะใครมีกระแสมีแสงมากมายอยู่ณขณะนี้อยู่ตลอดเวลา นึกถึงใครเป็นไม่ได้ค่ะ นอกจากแม่ลีน่าจังนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆนะผู้ชมไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรทำคลิปอะไรโอ้โหหรือว่าไปที่ไหนต้องเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลาจริงๆค่ะ อย่างข่าวที่แม่ลีน่าจังเนาะเขาออกมาไลฟ์ด่านางเอกสาวบอกว่าเนี่ยนางเอกคนเนี้ยได้ดีแล้วลืมบุญคุณจนนางเอกสาวคุณผู้ชมขาต้องรีบออกมาเคลียร์ข่าวพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษกลางวงสัมภาษณ์เลยนะคะ ขนาดเวทีนางงามระดับประเทศคุณผู้ชมยังต้องยอมค่ะ ยังต้องให้แม่ลีน่าเนี่ยไปช่วยเพื่อหากระแสดังแบบฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะจนล่าสุดนะคะต้องบอกว่าลีน่าจังเนี่ยเขาก็เดินทางไปร่วมงานเปิดตัว แอล ดี Coco ผงมะพร้าวสกัดเย็นค่ะของเอ่อตัวแม่การตลาดเศรษฐีหมื่นล้านนั่นก็คือแม่ตั๊กกรกนกแล้วก็สามีป๋าเบียร์การพลค่ะรวมตัวเน็ตไอดอลชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะคะภายในงานก็มีซุปตามากมายค่ะเข้าไปร่วมงานด้วยหนึ่งในนั้นก็คือแม่ลีน่าจังนี่แหละค่ะแม่ลีน่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเชิญไปออกงานเยอะเออเออ เหมือนจะเชิญแม่ไปด่าบนเวทีอ่ะสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานด้วยความที่หน้าผมเอ่ยทรงเครื่องมาเต็มคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าคุณแม่เองเวลาไปออกงานไหนเนี่ยก็เป็นกระแสไปหมดค่ะใครๆก็อยากโดนลีน่าจังด่าค่ะเออเมื่อก่อนก็จะเป็นนักคอมใช่ไหมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นลีน่าจังแล้วนะคะบอกเลยว่าระดับลีน่าจังงานเล็กๆไม่ไปนะคะไปเฉพาะงานบิ๊กบิ๊กงานใหญ่ๆเท่านั้นค่ะแถมไม่พอยังเป็นบุคคลที่ด่าใครก็ปังด่าใครก็ดังนะคะใครๆก็อยากโดนแม่ลีน่าด่าค่ะขนาดระดับเศรษฐีอย่างแม่ตั๊กกรกนกเนี่ยหรือว่าดีเจนุ้ยเองก็ยังอยากโดนแม่ลีน่าด่าเพื่อความปังเลยนะคะคนในงานเนี่ยเหล่าตัวแทนมีประมาณหมื่นกว่าคนก็ยังขอร้องขอร้องบอกแม่ช่วยด่าเถอะพิมรี่พายที่ว่าแน่ก็ยังต้องแพ้แม่ลีน่านะคะมีคอนเสิร์ตเดียวอะไรเอ่ยก็ยังสู้กระแสแม่ลีน่าไม่ไหวค่ะส่วนงานของผู้ผู้จัดการชื่อดังที่มีการจ้างอิงฟ้าไปแม่บอกว่ายัง drop เลยนะจ๊ะด่าเก่งขนาดนี้ไปไหนก็ด่าทุกงานค่ะคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าเห็นแบบนี้ว่าแม่ไม่ได้นะคะด่าเก่งจนงานเข้ามาแบบรัวๆรัวๆมากค่ะไปไหนใครก็จ้างคุณผู้ชมและนี่คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม